มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ไผ่วันพอยท์ทวงสัญญาบิ๊กตู่ถึงนโยบายพรรคพลังประชารัฐ ดิวอริสราออกโรงเชียร์ เมื่อวันที่ 13 กันยายน 2564 นะคะ ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายไผ่ลิกหรือว่าไผ่วันพอยท์ สสกำแพงเพชรพรรคพลังประชารัฐนะคะ ได้โพสต์ Facebook ส่วนตัว ขอบคุณทุกกำลังใจทุกๆอย่างที่เข้ามานะครับ ผมโอเคครับ ไม่ต้องเป็นห่วง พร้อมทำงานให้กับพ่อแม่พี่น้องเหมือนเดิมครับ เรายังเหลือเวลายังไม่มีการยุบสภายังทำหน้าที่ ในการนำปัญหาให้ได้เพื่อรับการแก้ไขให้ได้ และต้องสู้กับโควิด -19 ต่อไปครับ ผมเคยพูดไว้ในตอนหาเสียงที่ออกไปปราศัยกับพ่อแม่พี่น้อง ในตอนเลือกตั้งที่ผ่านมาตอนที่ผมย้ายพรรคมาก็คือ ไม่ว่าผมอยู่ตรงไหนสิ่งสำคัญที่สุดก็คือพี่น้องประชาชนเป็นหลักสำคัญ เราก็จะทำแบบนั้นต่อไปครับ ในเมื่อตำแหน่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้มาจากพ่อแม่พี่น้องของเรา เราก็ต้องทำทุกอย่างเพื่อประชาชน ส่วนนโยบายของพรรคพลังประชารัฐผมได้เรียนท่านนายกรัฐมนตรีไปแล้ว ในวันก่อนโหวตไม่ไว้วางใจ ผมหวังว่าจะมีการทำออกมานะครับ ทางด้านนางร้ายหน้าสวยอย่างดิวอริสรานะคะ ได้โผล่เข้ามาคอมเมนต์ในโพสต์ดังกล่าวของไผ่ว่ากำแพงเพชรโชคดีที่มีพี่ไผ่ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ